สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่วัดกลางเกร็ด ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี กำลังพาทุกท่านเดินทางไปวัดกู้หรือวัดพระนางเรือร่มตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ ด้านซ้ายมือวัดกลางเกร็ดครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันผมใช้ถนนเส้นนี้ครับถนนสุขาประชาสรรค์ ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเลี้ยวขวาใช้ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 4 แล้วไปกลับรถไปต่อด้วยถนนสุขาประชาสรรค์ 2 ครับมุ่งหน้าตรงไป ผ่านวัดบางพูดในบางพูดนอกครับวัดบางพูดนอก ไปจนถึงวัดกู้เลยครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางกันเลยครับ ใครมาเที่ยวปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีอย่าลืมไปเกาะเกร็ดนะครับ ไปเกาะเกร็ดไปขึ้นเรือข้ามฟากที่วัดสนามเหนือ ข้างหน้าครับเดี๋ยวเราขับรถผ่านด้วยครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า วัดสนามเหนืออยู่ตรงไหนเส้นนี้แหละครับตรงไปเรื่อยๆข้างหน้าด้านซ้ายมือเห็นไกลๆครับวัดสนามเหนือ จอดรถแล้วก็ ขึ้นเรือข้ามฟากไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันครับซึ่งหน้าวัดก็มีที่จอดรถด้วยครับ เขาจัดที่จอดรถแต่ เสียเงินครับ เราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเผื่อท่านใดได้มาแถวนี้บริเวณนี้มาปากเกร็ด จะได้รู้จักกันครับ ด้านซ้ายมือครับวัดสนามเหนือ เข้าไปจอดรถได้ ด้านขวามือก็มีที่จอดรถ ด้านซ้ายมือ วัดสนามเหนือไปนั่งเรือข้ามฟากไปเกาะเกร็ดครับ เราขับไปเรื่อยๆข้างหน้าเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ ถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 4ตรงไปครับไปออกถนนแจ้งวัฒนะข้างหน้า ออกจากซอยแล้วครับ ปากซอยเลี้ยวซ้ายครับ บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ครับ เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปครับ ไปกับรถข้างหน้า ข้างหน้าด้านซ้ายมือวัดบ่อครับ ซ้ายมือเรากลับรถครับ กลับรถแล้วขับตรงไปชิดซ้ายครับ เดี๋ยวเรา เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ตามรถตู้ไปเลยครับ แถวนี้มีตลาดมีของขายเยอะครับ ของกินของใช้ทั้งนั้นนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขาประชาสรรค์2ครับ มุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ ใช้ถนนเส้นนี้ไปจนถึงวัดกู้เลยครับ ตรงยาว ถนนเส้นนี้เป็นถนน2ช่องการจราจรครับ วิ่งสวนกันซ้าย1ช่องขวา1ช่อง ซอยก็ วิ่งสวนกันได้ครับ ไม่กว้างและไม่แคบจนเกินไปครับ แต่ต้องขับด้วยความระมัดระวัง ไปเรื่อยๆครับ ฝนเริ่มตกครับ วัดกู้ตรงไป เราขับตรงไปเรื่อยๆ หมู่บ้านเยอะครับ แถวนี้ ข้างหน้าด้านขวามือวัดบางพูดในครับ วัดบางพูดใน ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ข้างหน้าด้านซ้ายมือวัดบางพูดนอก ซ้ายมือข้างหน้าครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือครับวัดกู้ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ วัดกู้ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ เราขับตรงเข้าไปก่อน ข้างหน้าด้านซ้ายมือพระนอนองค์ใหญ่ครับ ด้านซ้ายมือพระนอน สวยงามมากครับ พระนอนองค์ใหญ่มากๆเราขับค่อยๆขับตรงไปเรื่อยๆครับข้างหน้า ไปเลี้ยวขวาข้างหน้าครับ มีที่จอดรถ ขับไปเรื่อยๆครับ เป็นวัดที่ ใหญ่มากครับกว้างมาก วัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งครับ วัดกู้ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปครับ โอ้โห สวยครับศาลาด้านซ้ายมือใหญ่กว้างขวาง เราขับตรงไปตรงไปไปจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ ข้างหน้าไปไกลที่เห็นหลังคาสีขาวครับเป็นพระตำหนัก สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทา อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับข้างหน้า ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงวัดกู้หรือวัดพระนางเรือล่ม ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ